全然前世から僕は君を探し始めたよ。その不吉祥な笑い方をめがけてやってきたんだよ。
โอเคครับผมโอ้โหโอเคครับจากที่ผมได้อัดคลิปไปนะผมในการเล่น Minecraft แบบบุคคลที่3นะครับก็ เอาง่ายๆเผลอลบ <laughs> เผลอลบคลิปไปนะครับก็ขออภัยด้วยละกันโอเค งั้นก็ไม่เป็นไรเราจะมาเล่นกันอีกรอบนะครับเพราะมีคนดูไปทั้ง100 กว่าแล้วอะ แต่ผมเผลอลบนะครับก็ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรนะครับมาเล่นอีกรอบก็ได้ ผมก็เห็นคนดังๆเขาเล่นกันนะครับ โอเคถ้าใครยังไม่ได้ดูนะขออธิบายแล้วกัน <laughs> ขออธิบายอีกรอบนะครับ ก็คือการเล่น PVP แบบบุคคลที่3ก็คือมองหน้าตัวเองแบบนี้นี่แหละครับ แล้วก็ เล่น PVP กับคนอื่น โอเคนะ โอ้ยเผลอลบเซ็งเลยเซ็งเซ็ง โอเครีบขึ้นบนดีกว่า มันเล่นยากนะครับมันเล่นยากอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี ขอขึ้นก่อน <laughs> ขอขึ้นก่อนได้ไหมดูท่าเดิน ท่าเดินอีกครับ จากคราวที่แล้วที่ผมเผลอลบไปนะครับผมก็ได้ทำการบั๊กไว้นะครับ แล้วก็ ถึงจะบั๊กแค่ไหนก็แพ้อยู่ดีนั่นแหละ แบบโดดลงมาตายเองอะไรอย่างนี้ ขึ้นบนแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วอยู่ทำไมอย่างเงี้ย คิดว่าผมจะโดดขึ้นได้ปะ เอ้ยอ้าวได้ว่ะ เอ้ยแอบตรงนี้เนียนเนียนเนียน ตีเนียนกับต้นไม้ มันจะมีใครเห็นป่าวะ มันมองไม่เห็นหน้าตัวเดี๋ยว แชทเด้งแชทเด้งแชทเด้งไม่มีอะไร มันมีคนมาแล้วครับ มันมีคนมาแล้ว เอ้าไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น เนียนๆกับต้นไม้ไว้ครับ นะ <laughs> โคตรเนียนอ่ะ โคตรเนียนนะครับ ดู งอ แต่ถ้าเราขึ้นบนมันจะขึ้นได้ป่าวะ ได้ป่าวะ ไหนลองทุบดูดิทุบยังทุบไม่ได้เลย เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้อยู่ครับ ขึ้นเอาขึ้นเอ้ยเกือบตกชิบหาย เฮ้ยแอบตรงนี้แหละ12 player เฮ้ยเป็นทีมกันแล้วว่ะ อย่าเพิ่งเป็นทีมกันเอาติด ติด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 โอเค เราไม่มีของอะไรด้วยไงประเด็นถ้าเราไป PVP ตอนสุดท้ายมันจะเป็นไงวะ เฮ้ยเราต้องไปเอาอ้าวยืน เป็นทีมครับเป็นทีม เขาเรียกว่าทีม เดี๋ยวเราเอ้ยเอ้า โดดผิด โชว์ตูดครับเอ้ย เอ้ย <laughs> หนีครับหนีครับหนี เอาตัวรอด <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอเคไปละ ลงเอ้ยต้องเดินถอยหลังครับ นี่ เฮ้ยมันมาไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเค เดินถอยหลัง เฮ้ยมันมีคนอยู่ว่ะ มันมีคนอยู่ มันมีคนอยู่ เฮ้ยเห็นปะวะ เฮ้ยไม่เห็นเราอ่ะ <laughs> ดูดิ ขึ้นไปแล้วครับ ไม่มีใครอยู่ตรงกลางนะครับ มันถึงข้าของข้าแล้ว ที่เอ้ยเดี๋ยว ก็อาจจะอัดนานกว่าคราวที่แล้วหน่อยนะครับคราวที่แล้วที่ผมเผลอลบคลิปไปอ่ะนั่นแหละ แบบกำลังจะกดแบบแชร์อยู่เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเราทีมกันเราทีมกัน เราทีมกันไม่ดีมั้ง เฮ้ยอย่าดี ด่าลีอย่าเอ้ยตายไม่มีทางสู้ครับอย่าตีคน อย่าตีคนไม่มีทางสู้อย่างนี้ <laughs> โอเคอีกสักรอบครับไม่น่าจะมีอะไรเสียหายมาเล่นบุคคลนี้ยากอะ เห็นคนดังๆเขาเล่นกันนะครับแล้วเผื่อนก็เอ้ยเผื่อนเฉยเลยโอ้ยลิ้นพันคนดังๆที่เล่นแคส Minecraft เขาเล่นกันอ่ะแล้วก็เพื่อนผมก็เล่นด้วยไง แต่เขาไม่ได้ท้าผมหรอก <laughs> ผมอยากเล่นดูไงอ่ะเข้า โอเคเอ้าเข้ามาก็นับถอยหลังเลยครับ เฮ้ยไปเอาของ ไปเอาของ กล่องนี้ของข้าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ขอหน่อยนึง จะเป็นอะไรที่ดีมาก นั่นแหละเอ้ยได้ขวานว่ะ ได้ขวานว่ะ โอเคขวานนี่ขวานทองกับขวานหินอันไหนดีกว่ากันนะไม่รู้ใช้เถอะ โอเคไปแล้วครับเดินถอยหลังโคตรโคตรเฟี้ยวเลยเอ้ยเราต้องเดินมุมนี้ครับ เหมือนเล่นยากว่ะเฮ้ย ไปทางนี้ก็แล้วกัน อย่างน้อยก็มีของไม่เหมือนคราวที่แล้วไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยสะพาน มันมองไม่ค่อยเห็นนะ ถ้ามันมองปกติจะดีมาก เอาแล้วลงไงวะเนี่ย เรือแพครับเรือแพ เริ่มฆ่ากันแล้วครับผมไอ้พวกป่าเถื่อน ไอ้พวกชั่ว โอเคเมื่อกี้กระตุก <laughs> เมื่อกี้กระตุก ตอนบอกไอ้พวกชั่วที่กระตุกเลยแหละ อะไรเนี่ยใครส่งอะไรมาวะ What the fuck โอเค เซลฟี่หน่อย เดี๋ยวเอาไปทำปกนะครับ นี่เลย เซลฟี่หน่อยโอเคเซลฟี่โอเคเรียบร้อยครับ ขึ้นแล้วอยู่ทำไมล่ะ ขึ้นยากด้วยประเด็นคือขึ้นยาก โอ้โห เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมาทำร้ายกันแบบนี้ไอเสือ ไอสองเพื่อนผมนี่หว่า <laughs> อย่าเพิ่งมาทำร้ายกันแบบนี้เลยมันไม่ดี ดูครับตีกันครับ อ้าวตายแล้วครับผมโกงตูดให้ครับ ไอ้เหี้ย เดินเข้าไปโกงตูดให้ เราจะไม่ตายในวันนี้ วันนี้เราไม่ยอมตายหรอก นี่ครับเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนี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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีไปแล้วไปแล้วไปแล้วติดเอาติดอะไรติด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 เฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่น่ากลัวละ เออ ไม่น่าเลยชีวิตนี้ ชีวิตนี้ ชีวิต <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค โอเค สองรอบ คราวที่แล้วที่ผมลบคลิปก็สองรอบแต่ทำไมคราวนี้มัน เร็วกว่าเดิมคราวที่แล้ว7 นาทีใช่ไหม โอเคงั้นเราเล่นอีกสักตาก็ไม่เสียหายใช่ไหม นะ ถึงเราจะบุก <laughs> คนที่3แล้วก็หดได้ ใช่เหรอ แล้วไปกดป้ายตรงไหนวะแมปมันไม่โหลดที่พายแล้ว ตรงไหนคนเยอะๆอ่ะ อ๋อตรงนี้อ่ะโถก็ไม่มีใครยืนเลย โอเค จอยครับจอยแชปตันมีอยู่แมปเดียวนี่แหละ เข้าไปดิเข้าไป เอ้ยเอ้ยโอเคครับ ตัวดำปิดเลย <laughs> ตัวดำปิดเลย เอาว่าไงพวก สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากให้บั๊กเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่ผมเผลอลบอ่ะอยากให้บั๊กแบบนั้นอ่ะ ผมจะไม่ <laughs> ตกพลาดเหมือนที่คลิปที่ผมเผลอลบไปอ่ะ จะไม่พลาดแบบนั้นนะครับ โอเคนะ อ๋อคนเริ่มเยอะครับ เข็มทิศมันบอกว่า มีศัตรูอยู่ทางด้านนี้ครับ โอเค <laughs> มันก็ต้องอยู่ทางด้านนี้อยู่แล้วปะ โอ้ซีเพนยาอย่างเท่แต่ดำไปหน่อย เฮ้ย map อะไรวะ map ซิกอะซิกหรือนายวะ ไม่รู้เหลือ1 นาทีครับผม อ๋อเซเพนอ๋อเดี๋ยว คลิปนี้ยาวกว่าคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ผมจะหลอยคนให้ได้ ผมมันสายหลอยนะไม่ได้สายแบบ PVP ก็คนมัน PVP ไม่เก่งจะให้ทำยังไงได้ เออใช่ว่ะ นั่นมันย่อครับสายตุ๋ยเอ้ย อันนี้สายตุ๋ยผมเนี่ยที่ผมวงไว้นะ สายตุ๋ยครับและเราเนี่ย30 วิเตรียมตัวครับ เตรียมตัววิ่งออกประตูตรงข้างหลังนะ เราจะไม่ไปเอากล่องเด็ดขาด เฮ้ยหรือเอาดีวะเอาก็ยังดีเอาขวานสักอันก็ยังดีเนาะ คนมันมาถึงตรงนี้เลยได้ไหมแบบ มาถึงตรงนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวใครมันทับกิฟเอนเดอร์เกมเมอร์ ใครมันจะโปรอะไร มันไม่ดีมั้งโอเค เตรียมตัวครับ เตรียมตัวสู้ตายไปแล้วเอาของ ข้าต้องเป็นคนเอาของ ไม่ใช่คนแรกว่ะ ไม่เป็นไรเอากล่องนี้ก็ได้ยังไม่มีใครมาเปิดครับ เฮ้ยเปิดเอ้าชิบหายแล้วอะไรวะ อดเลยครับ อดเลยไม่เหลือให้อะไรเลย ไม่คิดจะเหลือดาบอะไรสักอย่างให้เลยเหรอ ดาบสักอันก็ยังดีนะ มันเริ่มฆ่ากันแล้วครับแต่ผมจะเอาของไม่เอาก็ได้ไปแล้วไปแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยเอาเลย เอาแล้วอย่าไล่อย่าไล่ อย่าไล่มันแหลกมันแหลกอย่าไล่ อย่าไล่อย่าไล่มันแหลก <laughs> เดี๋ยวผมเอาแหลกเอาจริงแหลกจริงว่ะ แหลกจริงไรจริง อย่าไล่ดิ อย่าไล่ครับอย่าไล่มันไม่ดีมั้งอย่าวิ่งตามอย่างนั้นมันไม่ โอ้โหดู อ๋อเอาของก่อนเลยครับ ไม่ต้องวิ่งตามผม นั่นทางตันที่ผ่านเอ้ยอย่ามันมีดาบมันมีดาบไปแล้ว เฮ้ยออกทางนี้ครับ เนียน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  เนียนเนียนเนียนไปแล้วเนียนเนียน เนียน เนียน เนียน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 ครับ เฮ้ยอย่าวิ่งตามมาดี กินก่อน โอเคนั่นแหละ คุณค่าที่คุณคู่ควรเอ้ย อะไรวะ <laughs> ยังไม่ได้เกรียนใครเลยเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องที่ ไม่สวยงามเอาเลยโอเคครับก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้ของคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเล่น PVP บุคคลที่3นะครับผมแล้วก็เผลอลบคลิปนั้นออกไปจาก YouTube นะครับก็ เฮ้ย <laughs> เสียดายมากคลิปที่แล้ว นั้นผมบั๊กนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะก็เสียใจด้วยแล้วกันนะผมก็โอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอ้ยเล่นยากชิบหายเลยแล้วก็ต้องมาเสียเวลากันเล่นใหม่ด้วยเนี่ยโอเคครับก็ ไปแล้วครับจุ๊บๆนี่ FC ปะเนี่ยทำไม มัน <laughs> วิ่งไล่ผมจังเลยในแมป โอเคนะโอเคนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอเคโอเคไปแล้วครับโอ้ยเล่นยากชิบหายไม่เล่นแล้วเว้ย <laughs> ไม่พูดเหมือนคลิปที่แล้วนะครับมันหยาบเกินไป FC แน่นอนคนนี้ โอเคไปแล้วจ้ะ
And I can't wait to see you again.
Here we go, just lose control and let your body give in to the beat of your heart as my hand touches your skin. This is love.